พร้อมให้
นี่แล้วก็นะครับคุณผู้ชม
เอ้ยลูกปู่รอเฮ้ย โอ้ยกันนารอไปลูกปู่
ตื่นดาครูบาอาจารย์อาจารย์
รอจะนับเลยนี่
เรนะ พุทธังอภิปูชยามะนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ สถิตที่ในตรงนี้วันนี้ กราบทูลเจ้าปรารถนาแล้วบอกเองเออสมหวังดังความมาปรารถนานี่ เลขระเบอ ตัวเลขสาธุสาธุสาธุเออ แต่ก็แปลกเหมือนกันนะ
ค่ะเลขธูปมาแล้วนะคะหนึ่งเจ็ดหนึ่งหรือว่า
อ่า อ่าภาพ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ
ร่ายรำในการถวายเสร็จนะ แดดจ้าออกมาส่องแต่ว่ามีน้ำหล่นลงมานะ
แคปหน้าจอไปเลยเด้อนะคะท่านผู้ชม
หล่นลงมานี่น่าอัศจรรย์นะอ่า
จ้าเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
อ่า
เจ็ด
อ่า
แม่ดูเป็นเจ็ดหรือว่าเป็นหนึ่งแม่
อืมก็คือเอา ฝาก
แค่ว่า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันอยู่แล้วอะเนาะ
เอออ่ะทีนี้ก็
เออจะเอาเจ็ดเจ็ดหนึ่งก็ได้
เราก็ได้ชม
จ้ะ
การร่ายรำนะของ
แต่แต่ข้างบนก็เหมือนเป็นในนั่นเนาะ
เทพธิดา
มันเจ็ด
อัปสราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เออเหมือนเจ็ดเหมือนกันจ้ะ
จ้ะ
นะอ่าตอนนี้แล้วก็
เจ็ดเจ็ดหนึ่งหรือว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เปิดโอกาส
หรือว่า
เออเออ
ให้คณะญาติทั้งหลาย
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะว่าหนึ่ง
เออ
นะได้เข้ามาอ่า
เจ็ดหนึ่ง ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะคะทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้ก็ มาดูนางรำนะคะรำอัปสรานะคะตัวน้อยตัวจิ๋วนะคะที่วัดพนมชัยรังสีนะคะวันนี้ก็จะมีการสรงน้ำนะคะองค์หลวงปู่สวงนะคะทุกปีนะคะที่วัดพนมชัยรังสีนะคะค่ะวันนี้พิเศษหน่อยนะคะท่านผู้ชมเนาะมีนางรำตัวจิ๋วตัวน้อยนะคะมารำถวายให้กับองค์หลวงปู่สวงด้วยนะคะ
นกแต่วิทย์ทุกคน ตัวจับ นี่ถ้ามันคิดก่อเองนะคนอยู่ นี่จะไปเยอะกันเฮ้ย
ค่ะวันนี้ก็สรงน้ำให้กับองค์หลวงปู่สวงนะคะก็จะมีการ อขอโชคขอลาภนะคะตามธรรมดาให้กับ เอฟ ซี นะคะ แฟนช่องนะคะ ขอโชคขอลาภหลวงปู่นะคะ องค์หลวงปู่สวงนะคะเจ้าแห่งโชคลาภอยู่แล้วนะคะก็เลยนะคะ รำถวายเสร็จก็ขอโชคขอลาภนะคะให้กับท่านผู้ชมที่รับชมนะคะ ป สี่ค่ะ นางรำตัวน้อยตัวจิ๋วป สี่นะคะท่านผู้ชมคะ เก่งมากๆเลยนะคะสวยด้วยแล้วก็รำสวยด้วยนะคะ แม่เลขธูปตัวไหนนะคะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งวะอ๋อ เลขธูปหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ
ไปก็ได้ตะลังตังตัง
สวย แม่บอกว่าสวยนะคะ อันนี้ซูมนะคะในระยะไกลมองไม่ชัดเด้อนะคะท่านผู้ชมนะ เลขธูปนะคะวันนี้ก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะอุ้ยฝนตกเลยนะคะฝนตกรินๆนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะวันนี้นะคะโอ้ยขนลุกเลยนะคะเนี่ย แอดมณีขนลุกเลยนะคะรำบวงสรวงนะคะฝนก็ตกรินๆนะคะไม่ตกแรงนะคะตอนอ่าเริ่มทำพิธีนี้ก็ อ่า ฝนฟ้านะคะเสียงมาก่อนเสียง ฟ้านะคะมาก่อนนะคะเสียงดัง อ่าพอทีนี้ก็ไม่ตกนะคะอ่าพอ อ่าตอนนี้ก็รำแล้วก็ยังตกรินๆนะคะท่านผู้ชมเนาะถือว่า ปู่นะคะโปรย น้ำมนต์ให้นะคะ ปู่รดน้ำมนต์ให้เด้อนะคะเนาะ นี่หลวงปู่
กินน้ำหมดจะอ้วก
หลังจากที่องค์พระนะคะก็สรงน้ำหลวงปู่เสร็จแล้วก็ญาติโยมนะคะตามมานะคะ วันนี้ อะไรหลุดคะเนี่ย
พวงมาลัย
พวงมาลัยหลุด หลุดจากมือหลวงปู่เลย
ที่บุรีการนี่พอดีนะ
จ้า
นี่พวงมาลัยก็ชอบจากบุรีหลวงพ่อ
อ๋อหลุดลงมาเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้นี่อ๋อ มองเห็นเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้
ก็จับใส่คืน
อ๋อจับใส่แล้วเนาะโอ้ภาพจับไม่ทันนะคะท่านผู้ชมอาหารวันนี้สรงน้ำให้กับหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ
เนาะพวงมาลัยก็เลขสูงไหม เนาะเป็นเลขสูง
แม่เห็นเหมือนกันบอก พวงมาลัยตกจากมือปู่แม่เห็นเหมือนกันใช่ไหมคะ
แม่ไม่เห็น
ก็ใหญ่อยู่ในอันนี้มัน
นี่
ไหน
ทำอย่างนี้ไม่น่าจะหลุดมา
อ๋อแม่เป็นคน
เออ
รดน้ำมนต์ให้หลวงปู่
จับปีนี่โยตปีนี้
อ๋อหลวงไพอ๋อหลวงพวงมาลัยหลุดออกมาอันหนึ่งเหรอ
หนึ่งอันเนาะ
หนูให้เรียกมาดะ
อ้าว
นี่ตึกก็เลยน้ำหนึ่งพวงมาลัยไม่ใช่
ตกใส่ไหนแม่ ตกใส่ขันบ่
เออใส่ขันก็เลยเก็บไว้
อ๋อ
คิดเงินก็ได้เงิน
แต่หลุดได้
อืม
คิดทองก็ได้คิดทองปองไม้อะไร
ยังไงไม่ตั้งใจตี
แล้วแม่ตีว่ายังไงเนาะ
ให้สมชีวิตเหมือนกับธงแก้ว
เออมันได้ตีว่าไงอ่ะฮะ
ก็ต้องใส่ขันมัน
กลมๆแอดจับภาพไม่ทันนะคะพอดีมีแม่นะคะก็
ผู้ใหญ่บอก
อ่าพรมอ่าเขาเรียกว่าสรงน้ำให้กับหลวงปู่สวงนะคะแล้วก็
พวงมีกี่พวงอะไรมีกี่
พวงมาลัยหลุดออกมา
แม่ออนอ๋ออ่ะ
จากอ่าบุหรี่ของปู่เนาะค่ะเนาะ
เออบุรีของปีใช่บุรีของปู่
โอ้อยู่ตั้งลึกอยู่ตั้ง
ประมาณ
แต่ทำไมถึงตกมาได้เนาะ
ประมาณสองนิ้วอ่ะ
ขอให้คุณนายเด้อคิดอะไร
สองนิ้วเนาะ
ครับสองนิ้วอ่ะ
สมหวังดังความมาตปรารถนา
ตกมาได้ยังไงนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะคะ
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองปองไม้อะไร
อภินิหารของหลวงปู่สวงเด้อนะคะ
ขอให้ได้ตาม จิตสารพัดนึกนะ ค่ะค่ะได้ได้ สารพัดนึกเออ
สองนิ้วอ่ะ
จ้า
นี่รถพวงมาลัยรถออกมาได้
อ๋อหลุดลงมาเลยหลุดตกมาเลย
นี่รถตรงนี้หน่อย
เออ
บุรีหลวงพ่อ
ค่ะ ใส่ตรงบุหรี่หลวงพ่อเนาะ
เป็นมือได้เงินล้าน
พวงมาลัยทั้งหมดนะคะมี สี่พวงเด้อนะคะ
ผู้ใหญ่ ตำบลโรยมาตลอดเลยที่หน้าเห็นบอก
อันนี้ล่ะอันนี้
หลังจากที่สรงน้ำองค์หลวงปู่สวงแล้วนะคะก็อัญเชิญหลวงปู่นะคะเข้าไปที่กระท่อมใหม่นะคะที่เก่าเลย
น่ะ ไม่ต้องอยู่นะ
ออกมา
เออ ต่อไปนะ
ข้างบนเลยครับ
อืม
จับเลยจับขึ้นเลยจับวางขึ้นเลย ผ้าขาวอ่ะปูยังในผ้าขาว ให้ค่อยๆวางวางก่อน
ตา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 
คืนแบบ
มาพูดแล้วโต จับประกบไปเลยนะ อืม ไอ้ยังเอาบนบนเยอะเอา ต่อไปหลวงปู่นะจุดธูปเทียน
ต้มเนี่ยเจ้าพอได้ไง